สวัสดีครับ FC Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็คลิปนี้เรามาดูอีเวนต์ของ TOTY ของเซิร์ฟเกาหลีกันนะครับผม ก็มาที่ตัวอีเวนต์เลยนะครับ หน้าหลักนะครับของTOTY เซิร์ฟเกาหลีนะครับ มาดูทางด้านขวามือนี้ครับผม ตรงนี้นะครับก็คือการทำภารกิจประจำวันนะครับ ก็คือในช่องบนแรกนะครับ ก็คือตัวนี้จะ ทำภารกิจให้ครบนะครับ ได้คะแนน 100 แต้มนะครับ 100 คะแนนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ส่วนช่องที่2นะครับ จะเป็นการทำภารกิจรายวันให้สำเร็จนะครับ ก็คือจำนวน 20 ภารกิจด้วยกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนช่องที่3นะครับตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นการเล่น challenge 5 ครั้งนะครับผม ก็คือทำให้ครบนะครับ เล่นให้ครบนะครับ เพื่อจะมาปลดล็อกทางด้านขวามือนะครับ จะได้ สุ่มผู้เล่นนะครับ ก็คือ OVR 118 ถึง 126 นะครับ ตรงนี้จะได้คูณ 3 นะครับ ก็คือ 3 ผู้เล่นนะครับผม ตัวนี้ก็จะปลดล็อกนะครับระยะเวลาก็คือ 14 วันนั่นเองนะครับผม แล้วก็ส่วนทางด้านขวามือนี้ครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับ ก็คือจะเปิดหลังจาก 14 วันไปแล้วนะครับ ก็คือเล่นเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับมาดูเมนูที่2นะครับ จะเป็น TOTY นะครับ ตัวนี้จะเป็น nominee นะครับผม ก็คือจะทำภารกิจนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเพื่อจะ รับตัวโทเค็นตรงส่วนนี้นะครับ โทเค็น TOTY นะครับ แล้วก็มาแลก ทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ โทเค็น TOTY จำนวน 60 ด้วยกันนะครับ เพื่อจะมาสุ่มของรางวัลตรงส่วนนี้นะครับ ถ้าเป็นได้ตัวผู้เล่นนะครับ 118 ถึง 124 นั่นเองนะครับผม เก็บ ผู้เล่นครบนะครับจำนวน 3 ผู้เล่นนะครับ ของก็จะมาสุ่มตรงนี้ครับ เป็นนักเตะ TOTY ที่สูงขึ้นมานะครับ ก็คือจะได้118 นะครับ ถึง 124 นะครับ ตรงนี้ก็จะได้อีก 1 ผู้เล่นนะครับผม ทำภารกิจให้ครบนะครับ ในส่วนของตัวเมนูที่2นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่ 3 ครับ เมนูที่ 3 นี้ในส่วนนี้นะครับ ก็จะทำการสะสมโทเค็นเป็นรูปฟุตบอลตัวนี้นะครับ ก็คือสะสมให้ครบนะครับ โดยการเล่น ทางแมตช์นี้นะครับ ก็คือก็จะได้ 50 โทเค็นด้วยกันเมื่อได้โทเค็นเรียบร้อยนะครับ เรามาแลกนักเตะตรงส่วนนี้ครับ ก็คือจะใช้โทเค็นทั้งหมด 550 นะครับ ต่อการแลกนักเตะ 1 ตัวผู้เล่นด้วยกันนะครับผม ตรงนี้ก็รักชอบคนไหนก็มาแลกตรงส่วนนั้นนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราแลกเสร็จนะครับ เรามาแลก Exchange ตรงนี้ครับ เพื่อจะได้นักเตะที่สูงระดับ OVR สูงขึ้นมานะครับ ก็คือ 126 นั่นเองนะครับ 1 ผู้เล่นนะครับ ตรงนี้ก็เอามานำมา Exchange ตรงส่วนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปครับ เมนูต่อไปก็คือเมนูที่ 4 นะครับ ตรงนี้จะเป็นการ Exchange ผู้เล่นนะครับ เพื่อรับโทเค็นของUTOTY นะครับผม ตรงนี้เราทำการ Exchange ผู้เล่นตามเงื่อนไขของโจทย์มานะครับ เพื่อจะ มารับ แต้มตรงส่วนนี้ครับ TOTY นะครับ เพื่อสะสมไว้นะครับ สะสมให้ครบตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ มาแลกนักเตะผู้เล่นตรงนี้ครับ ก็คือ จะเป็นนักเตะ Ultimate UTOTY นะครับ ก็คือจะใช้โทเค็นตรงส่วนนี้ครับ 250 นะครับ เพื่อจะแลก 1 ผู้เล่นด้วยกันนะครับ ผมจะได้ 1 ผู้เล่นนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ใช้เพียง 2 นะครับ แต่ว่าที่สุ่มก็คือจะต้องสุ่มนะครับ ก็คือนักเตะ OVR 118 ถึง 126 นะครับ ตัวนี้จะใช้สุ่มนะครับ ก็คือสามารถสุ่มได้ 5 ครั้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเมนูสุดท้ายครับ Ultimate TOTY นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นของ เซิร์ฟเกาหลีนะครับผม มาดูตรงด้านขวามือครับ เมื่อเรา ปลดล็อกทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถมารับรางวัลตรงส่วนนี้ได้นะครับ จะเป็น New Generation นะครับ นักเตะ New Generation นะครับ ก็คือทั้ง 2 ส่วนเลยนะครับ ตรงนี้ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของเซิร์ฟเกาหลีนั่นเองนะครับผม ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับ ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนนะครับที่ติดตามกันจนจบครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ